มีเคสที่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ลูกสาวมีภาวะเรื่องไตเสื่อมนะครับก็
อืม
ไตระยะ 3 มีไตเสื่อมแล้วก็มีภาวะตับอักเสบด้วยนะครับ ก็ปรึกษาก็ส่งผลเลือดมานะครับ ก็เริ่มดูให้แล้วก็บอกค่าไตระยะ 3 นะครับน้ำหนักน้อยมากเลยนะ เป็นผู้หญิงที่อายุ 30 แต่ว่าน้ำหนัก 37 เอง ตับอักเสบด้วยค่าตับสูงมากนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ ก็ไม่มีภาวะเรื่องความดันไขมันนะครับ ก็เลยแนะนำumi 2 ซองนะครับ หลังจากทานไปเดือนแรกเดือนที่2ก็ไปตรวจ คือเขาก็จะถามว่าเห็นผลนานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราอย่างที่รู้คือเราไม่ใช่เวทมนต์เนาะก็ใช้เวลา 1-2 เดือน เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์คือพวกผลเลือดเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น1-2 เดือนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างที่แบบเห็นแล้วมันแบบมีนัยสำคัญเนาะมีนัยสำคัญคือมันแตกต่างจากชัดเจนไม่ได้มโน ล่าสุดนี่เพิ่งส่งผลเลือดมาเมื่อ2 วันก่อนเองนะครับ คุณแม่นะครับบอกดีใจมากเลย ทานมานี้เดือนที่6แล้วนะครับ
อืม
เอ้ยโทษเดือนที่4โทษนะครับ ก็คือก่อนทานมีผลเลือดทาน2 เดือนแล้วก็ส่งผลเลือดมาก็ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ดีขึ้นนะครับก็คือค่าไตเนี่ยดีขึ้นมา รู้สึกว่าตอนแรกจะอยู่ที่ประมาณ40 กว่านะครับ40 ต้นๆนะครับ ก็ดีขึ้นมา40 กว่าๆแล้วก็ขึ้นมาเป็น50ก็คือยังอยู่ระยะ3นั่นแหละ
อืม
แต่ก็ให้กำลังใจเขาว่าอีกนิดก็จะขึ้นระยะ2แล้วนะครับ แล้วก็ค่าตับก็ลดลงจากที่เมื่อก่อนรู้สึกว่าเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาใกล้ปกติแล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มถามเรื่องกินนมตัวนี้ดีไหมกินนมอัลมอนด์ดีไหมเริ่มเปิดใจครับ เพราะว่าเขาเห็นผลเลือดดีก็แปลว่าสินค้ามันผลิตภัณฑ์มันก็ทำงานเนาะแต่ว่าเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญเราก็ควรจะให้ความรู้เรื่องอาหารด้วยเขาก็จะถามกีวีกินได้ไหมมานมแอลมอนด์กินได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกสาวตัวผอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมบอกก็ทานโปรตีนชนิดดีนะครับ แล้วก็อาจจะกินไขมันดีเพิ่มเพราะว่าพลังงานเขาน่าจะต่ำอะไรเงี้ยคือคุมอาหารมากไปหน่อยอะไรเงี้ยครับก็จะบอกว่าumiมันทำงานดีจริงๆนะครับ